หิวส้มตำทำไงดีเจ๊ <laughs> ตีอะไรแล้ววะเนี่ย ตีสองยี่สิบห้าไม่มีส้มตำแล้วนะคะคุณ หมดแล้วค่ะ ไม่เหลือส้มตำแล้วค่ะ เบียร์เอาขนมมากินอยู่ดิ สวัสดีตอนดึกด้วยค่ะ เชื่อไหมว่านอนจน นอนจนเบื่อ นอนจนแก้มจะแตก กินจนแก้มจะแตกหมดแล้วนี่ สวัสดีคนนอน สวัสดีคนที่นอนดึกด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีใน สวัสดีเคอร์ฟิวในทุกๆที่นะคะ สวัสดีค่ะ บอกก่อนนะคะหนึ่งอย่าง บอกก่อนหนึ่งอย่าง คอมเมนต์ไหนไม่สร้างสรรค์เบียร์ขอบล็อกนะคะ คอมเมนต์ไหนไม่สร้างสรรค์เบียร์ขอบล็อกเลยนะคะ อันนี้เบียร์บอกก่อนเลยนะคะ บอกก่อนสิ่งแรก คอมเมนต์ไหนไม่สร้างสรรค์ ดีดอีกแล้ว <laughs> ดีดอีกแล้วอุ๊ย ดีดอีกแล้วออย ช่องกินไหมกิ๊กกี้สวัสดีค่ะ กิ๊กกี้ไม่ได้แล้ว ดึกแล้วค่ะ ดึกแล้วค่ะ ดึกแล้วกิ๊กกี้ไม่ได้ตัวเอง คอมเมนต์ไหนไม่สร้างสรรค์เบียร์ขอบล็อกนะคะ คือเรามาคุยกันแบบ แค่เรา หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> เจ๊เบียร์ไลฟ์ไปแล้วยี่สิบชั่วโมง <laughs> เอาจริงเบียร์เหงา มันอยู่คนเดียวแล้วกูเหงา แม่กักตัวเสร็จวันไหนวันที่เก้าค่ะ กลับพร้อมอาร์มี่ค่ะ โอเค อย่าเมามากนะออย อย่าเมามากนะลูก พรุ่งนี้ขายของ พรุ่งนี้มึงขายของ มึงจะเมาอย่างนี้ไม่ได้นะลูก พรุ่งนี้ขายของจะเมาไม่ได้นะลูก ขายพี่ใช่ ห้ามเมา อันนี้เมายัง เมายังไหนบอกตีไหนพูด เมื่อกี้คุยกับเพื่อนเพื่อนโดนตะขาบกัด เพื่อนโดนตะขาบกัด จะไปทำไม เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะได้เห็น เมื่อไหร่จะ ได้เห็นส้มตำใส่ผงชูรสเยอะๆนอนไม่หลับเหมือนหนูเลยโควิดรับประทานอ้าวจริงเหรอโควิดกินเหรอคะ ไปหาต้มมาม่าแป๊บ <laughs> อันนี้มาม่าไม่มีค่ะ กินตอนดึกแต่ไม่อ้วนอยากเป็นอย่างนี้มั้ง ปีนี้เกียมรับมงกลุ่มนกนางนางนกเมาเชิดค่ะกี่ปีกี่ปีเบียร์ก็ยังเป็นมิสอยู่เหมือนเดิม บอกเลย ไม่มีใครทำอะไรเราได้หรอก มันเป็นแค่แบบมันเป็นแค่อรรถรสอะวงการบันเทิงอะไรเงี้ยมันเป็นแค่วงการบันเทิงแต่ถามว่าจะให้ใครเดินมาตบเบียร์แบบ ไม่มีหรอกค่ะบนโลกความเป็นจริงไม่มีเด็ดขาด ไม่มีใครเป็นหน่วยกล้าตายขนาดนั้นหรอกค่ะ ทำไมเราไม่นอนกันเฮ้ยทำไมเราไม่นอนกัน พี่โป่งหรือพี่เสก อันนี้พี่เสือธนพลค่ะ อีดอก หิวตอนดึกเหรอเจ๊ใช่ตอนแรกเบียร์เบียร์ว่าจะนอนแล้วเบียร์บอก กูจะนอนดีไหมเนาะ อีอาร์มก็เสือกส่งเรื่องผีมาให้ เรื่องผีในโรงแรมมีบรรดา ทำอะไรกันไม่นอนนี่ ใครอยู่ข้างหลังไม่มีค่ะเอ๊ะมันเป็นภาษาเขมรไม่ใช่เหรอใช่ไหมวะ เจ๊ฟัง The Ghost ใช่เบียร์ฟัง The Ghost เบียร์ฟัง The Ghost ทุกวันเลย ช่วงนี้สนับสนุนโดย เลล็อก แผ่นหยักรสหมึกย่าง hot chili ช่วงนี้สนับสนุนโดยอะใหม่ ช่วงนี้สนับสนุนเลยช่วงนี้สนับสนุนโดยเลล็อกแผ่นหยักรสหมึกย่าง hot chili ค่ะซื้อได้ทุกเซเว่นทุกสาขานะคะ ใช่แม่เป็นโควิดกักตัวอยู่บ้านไม่มีเตียงนอนนอนจนอืด เอ้าแล้วเขา เขา เขาไม่ได้เราไม่ได้ไปโรงพยาบาลเหรอคะถ้าเราเป็นโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจ๊เบียร์นั่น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 ก็ด่าเลยแม่ปล่อยเข้าไปค่ะปล่อยค่ะปล่อยไปปล่อยไป เมื่อไหร่ที่เบียร์เมื่อไหร่ที่เจเบียร์ป้ากบอาร์มี่มาขายของรวมกันเดี๋ยวคนคนนั้นเขาจะหายไปจากกระแสโลกใบนี้เองค่ะเขาจะกลายเป็นหมอกเป็นควันเป็นอากาศเป็นธาตุอากาศที่สิ่งที่มองไม่เห็นเองค่ะ เพราะเราไม่ถ้าเราไม่ใส่ใจนะปล่อยให้เขา นี่พอแล้วพอแล้วเราอยู่แค่เราพอ ตีสี่ไปเลยร้าน ไปเลย ฮะ ทำอะไรเสร็จค่อยขอแม่มานอนสักสามสี่ชั่วโมงเอาครับอ๋อเก่งมากลูก เก่งมากพี่ออย เก่งมากเลย ไม่นานอีกไม่อืม อีกไม่นาน เดี๋ยวกลับมาขายของเหมือนเดิมค่ะมีป้ากบมีเบียร์ มีเบียร์แล้วก็มีอามี่ค่ะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เจไม่ต้องสนใจไม่ต้องพูดถึงคุยเรื่องอื่นยาวๆใช่ค่ะ รวมตัวขายรายการขายยำเหมือนเดิมค่ะเบียร์ป้ากบอามี่ค่ะคือรอจากกักตัวเสร็จพอกักตัวเสร็จปุ๊บกลับไป ตอนนี้ที่อาร์มอ่าขายน่าจะขายที่ปราณบุรีนะคะขายที่ปราณบุรีค่ะ ขายที่ปราณบุรีจ้ะที่บ้านอามี่ค่ะตอนนี้พ่ออาร์มกับแม่อาร์มทำ อะไรวะ ทำร้านให้แล้วอะค่ะทำร้าน คุยกับป้ากบอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่นู่นค่อยไปคุยกันอีกทีหนึ่งก็กลับมาขายของกันเหมือนเดิมค่ะไอไอคือเราคุยกัน อะไรวะแป๊บหนึ่งนึกคำก่อนเราคุยกันปกติแล้วแต่ไอเรื่องขายของเนี่ยคือเราก็คุยกันมาเรื่อยๆคุยกันมาเรื่อยๆเนี่ยพอกักตัวเสร็จแล้วอะไรไปแล้วปุ๊บ ก็ไปคุยกันอีกเรื่องขายของอะค่ะ ขายที่อำเภอ ปรานบุรีค่ะขายหน้าบ้านอาร์มค่ะน่าจะมีแบบในแบบวิ่งส่งด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะขายหน้าร้านด้วยขายหน้าบ้านด้วยแล้วก็วิ่งส่งด้วยค่ะ ขายเป็นยำแล้วก็ขายเป็นอะไรมีอีกค่ะมีไม่ใช่มียำอย่างเดียวค่ะ ของหนูตรวจแบบแลบไม่ได้ตรวจกับโรงพยาบาลเขาเลยให้ แต่รอเอาอีดอกอ่านไม่ทันแล้ว เดี๋ยวไปเที่ยวหาอามี่ที่ร้านได้ค่ะได้ค่ะพี่คนนี้เบียร์เห็นอะไรพี่อะไรวะเนี่ยพี่ปีชยาอะไรเนี่ยเป็นคน หัวหินหรือปานไม่รู้ ปานบุรีอะไรสักอย่าง ได้ค่ะพี่เดี๋ยวถ้าได้ถ้าเปิดถ้าขาย ขายปุ๊บ ก็ ก็ต้องรบกวนพี่นั่นแหละช่วยเป็นบอกให้หน่อยแชร์ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพ่ออาร์มเขาเป็นพ่ออาร์มเขาก็เป็นทหารอยู่ใน ค่ายธนรัตน์อืม ข้างในค่ายก็พอจะมีอยู่ก็พอได้ฐานลูกค้าอยู่ ใช่จ้ะเพื่อนอ๋อเพื่อนแม่บอลลี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะเจ๊คุณแม่เป็นกระเทยหรือเปล่าคะ ใช่หรือเปล่าเป็นกระเทยใช่ไหมเป็นกระเทยใช่ไหม <laughs> เป็นกระเทยเหมือนหนูหรือเปล่า หรือว่าจะมาเป็นกระเทยเหมือนกันไม่ได้คุณแม่มีบ้านมีรถใช่ไหม คุณแม่จะมาเป็นกระเทยเหมือนเบียร์ไม่ได้ใช่ไหมคะ อยากสวยเหมือนตอนอยู่ในไฟอย่างเงี้ยเอาจริง อ๋อแม่เป็นกระเทยคุณแม่รู้จักวัวลานไหมคะ นอนบ้างแม่ นอนแล้วคิวอีเนี่ยบูลลี่กูตลอดเลยบูลลี่กูเก่งบูลลี่กูตลอดเลยยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสมมุติว่าถ้าเกิดเปิดร้านที่ปรานบุรี แวะไปอุดหนุนกันได้นะคะสมมุติตอนกลางวันอย่างเงี้ย นะคะ กระเทย อยากจะรู้จักค่ายธนรัตน์อยากรู้ว่าค่ายธนรัตน์เป็นยังไง อยากรู้จักเห็นเขาว่าค่ายธนรัตน์มันเลิศอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย เห็นเขาว่าค่ายธนรัตน์มันเลิศ
ทีมงานที่ปักหลักรออยู่หน้า
รู้สิไปกับโซดาบ่อยวัวลาน
ก่อนที่ฟ้าจะ
อีดอกตอนแรกนึกว่าจะแบ๊วต่อแบบ คนไม่เคยโดนเย็ดอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปเที่ยวกับโซดาโอเคครับผมโซดาเจ๊โซดาเดี๋ยวก่อน
ราวกับว่าไม่อยากจะให้
เจ๊โซดาเบียร์คุ้นมากเลยเจ๊โซดาเหมือนเขาเคยมาประจวบไหมวะ เหมือนเขาเคยมาซื้อยำเบียร์ที่ประจวบนะแม่ เบียร์ขออนุญาตเรียกแม่นะ เหมือนเขาเคยมาซื้อยำเบียร์ที่ประจวบหรืออะไรอย่างเงี้ย เจ๊เบียร์จะขายยำเมื่อไหร่คะ
ราวกับว่ามีเรื่อง
บอกแล้วอย่ากินกาแฟเยอะกูไม่ได้แดกกาแฟเลยนะกูดีดมาแล้วนะกูมัวแล้ว ปั่นผมหมดแล้วนะ
ฟ้าในที่สามแบบนี้ มันยังไงกันแน่นะ
ปล่อยแบบนี้บ่อยๆปล่อยอะไรอ่ะอ๋อปล่อยผมมาเหรอ ถ้าเกิดสระแล้วอ่ะปล่อยได้แต่ถ้าไม่สระปล่อยไม่ได้มันจะมาเป็นแผ่นมันจะคล้ายๆมาอย่างเงี้ยค่ะมันจะมาแบบเป็นเงี้ย <laughs> ไปเป็นแผ่นไปเป็นแผงเลยอีดอก อุ้ยเดี๋ยวนี้นั่งยองๆไม่ได้เลย พาหนูไปด้วยหนูก็คันกีเป็น <laughs> ไม่ได้ลูก
ในที่สุดวันหนึ่งของคืนนั้น
กูลืมกูจะพูดอะไร
ที่เข้าบ้าน
อืม ประจวบเอาจริงผู้ชายมันบ้านๆ จริงๆต่อให้เจอผู้ชายแบบ ทรงเกาหลีทรงอะไรเงี้ย นางบอกรู้จักเบียร์ตั้งนานแล้วอืม คือบอกว่า ผู้ชายเนี่ยเอาจริงนะกระเทยอ่ะจะตายผู้ชาย สไตล์บ้านๆผู้ชายสไตล์บ้านๆเนี่ย จริงอีดอกกระเทยหมดเลย เบียร์ก็เคยเบียร์ก็เคยเคย ไม่ได้เกือบหมดหรอก สวัสดีครับพี่เบียร์สวัสดีค่ะ พูดจากับผัวดีๆเดี๋ยวไม่เย็น <laughs> ตอนไหนพูดเย็นตอนไหน จำผมได้ไหม
บ้านทั้งหลังที่เต็มไปด้วยหนู แขวนของกินเอาไว้หน้าประตู
พงศกร
เหมือน
ใครวะอีดอก
วันเลยละค่ะ
ใครอะคะ เปิดเม้นสักทีไหมเอ้ย บางทีเบียร์เปิดไม่เปิดเพราะอะไรไหมเบียร์แบบว่าเออมันแบบมีแต่ดราม่าไงพอมีดราม่าปุ๊บทีนี้ใครมีดราม่าเบียร์ เบียร์บล็อกไปเลยนะจ๊ะเบียร์ขออนุญาตทุกคนอ่ะเบียร์พูดเลยนะขออนุญาตว่าสมมุติถ้าเกิดใครมีดราม่าอะไรเข้ามาเบียร์ขออนุญาตบล็อกนะคะถ้าเกิดดราม่าปุ๊บเบียร์บล็อกเลยนะไม่ว่าเบียร์นะคะ ไม่ว่าเบียร์กันนะคะไม่ว่าเบียร์นะเบียร์ถือว่าเบียร์ไม่ได้เริ่มก่อนนะคะเบียร์เข้ามาเบียร์กดไลฟ์สดเนี่ยเบียร์กดปึ้งเบียร์กดมาเพื่อสนทนาดีเบียร์กดมาเพื่อสนทนาดีกับทุกคนใครก็ได้ที่สนทนาดีกับเบียร์แต่ใครสนทนาไม่ดีกับเบียร์ ไปในเชิงดราม่าเบียร์กดบล็อกเลยไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันนะเราถือว่าเบียร์ไม่ได้เริ่มก่อนเนาะโอเคไหมคะ คุณจะมีเรี่ยวแรงไปสมัครเฟซอีกร้อยกี่พันเฟซก็เรื่องของคุณค่ะ
บ้าน
คนที่บล็อกไวคือเบียร์ค่ะนะคะ
แต่เป็นของพี่น้องเขา
เมื่อก่อนเคยไปกินยำพี่บ่อยๆครับ ทำไมต้องงับมา งับหัวนมเหรอ พงศกรพร้อมเผ่าพรมเผ่าอยู่ตรงไหนอะคะน้องน้องอยู่ที่ไหนอะ
ไม่มี
พี่เบียร์ขายหลายที่เหลือเกินบางทีพี่เบียร์ก็จำไม่ได้ลูกค้านะเอาจริง
นี้ของพี่น้อง แต่ว่าที่ดินตรงนี้ไม่ใช่ของ
<laughs> เมื่อไหร่จะเปิด
ตัวเอง
เมื่อไหร่จะกลับมาเปิดร้านยำคะกลับไปเนี่ยแหละค่ะกลับไปก็เบียร์ป้ากบอะไรพวกเนี้ยกลับมาขายกันเหมือนเดิมค่ะ คือคือหกห้า คือไม่ได้เริ่มก่อน ไม่ได้เริ่มก่อนคือว่าถ้าเข้ามาปุ๊บใครเข้ามาแบบ ป่วนตั้งใจเข้ามาแบบมาชักใบให้เรือเสียเนี่ยเบียร์ขออนุญาตบล็อกออกไปเลยนะ เข้ามาเพื่อชักใบให้เรือเสียคือ เข้ามาทำให้วงแตกเข้ามาเพื่อทำให้เขาวงกล่อยอย่างเงี้ยทำให้กล่อยการที่แบบการคุยสนุกอยู่แล้วเข้ามาเพื่อกล่อยมาทำให้บรรยากาศล่มเบียร์ขออนุญาตบล็อกออกไปเลยนะ
แม้ว่าหัวจะเลือดขึ้นเต็มตัวบ้าง
ดูตั้งแต่หัวค่ำแต่เม้นไม่ได้จ้าคิดถึงอย่าปิดเม้นขอโทษค่ะพี่ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ แต่เจ๊แต่ช่วงนี้โควิดมันจะเงียบมากเลยนะคะใช่ค่ะคือพี่เบียร์ พี่เบียร์เนี่ย จะทำในรูปแบบไหนรู้ไหมตัวเอง อ่า เหมือนออเดอร์แล้วก็วิ่งส่งลูกค้าประมาณเนี้ย งับกี <laughs> ว่างๆชวนอามี่มาเที่ยวหัวหินเดี๋ยวพาไปกินผู้ได้เลยแม่ น้องอยู่จังหวัดอะไรคะไอ้อีดอกกูรู้สึกว่ากูจะพูดดังเกินไปแล้ว เกลือกักตัวกี่วันคะก็เหลือวันที่เก้าเอ้ยกลับวันที่เก้าค่ะ ไม่ว่ากันนะคะถ้าเบียร์บล็อกใครไม่ว่านะเพราะเบียร์ไม่ได้เริ่มก่อนเนาะไม่ได้เริ่มก่อนจริงๆคุณจะมี ความเป็นอัจฉริยะไปสมัครอีกร้อยกี่พันเฟซเบียร์ไม่ได้สนใจนะเบียร์สนใจแค่คนที่เขาคุยดีแค่นี้จริงๆค่ะ อะไรที่เป็นพยาธิเป็นตัวตืดเบียร์กดออกไปเลย เหลือแค่คนที่คุยดีเท่านั้นค่ะแค่นั้นเอง คนที่คุยดีกับเบียร์เยอะแยะเลยเนี่ยเยอะแยะเลย
มันมีโลกของเธอ มันมีโลกของฉัน
ติดตามพี่เบย์ตลอดค่ะไม่ยุ่งเรื่องปัญหาส่วนตัวขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณที่แยกแยะออกนะคะขอบพระคุณมากเลิศอีดอกอภิชาติบุตร อีดอกตอนเกิดแม่คลอดบนสวงสวรรค์เหรออีดอกถึงมีความคิดความอ่ะอุ้มถึงมีความคิดความอ่านแบบเนี้ยเลิศอีดอกเจอหน้าอยากจับดูดควยสองที อุดหนุนตลอดแล้วแล้วแล้วกบนะ ไม่ขายที่กทมไหม จะมาขายที่กทมไหมอ่ะ เบียร์เหรอถ้าเป็นเบียร์เบียร์ไม่ทราบเหมือนกันค่ะเอาจริงอย่าถามอีเจเบียร์เลยค่ะอีดอกเนี่ยไม่เคยมีความแน่นอนเลยเอาจริงค่ะ อ่า ไปแล้วค่ะพี่อีเรื่องน้ำยำมาค่ะพี่ขาไม่ได้ชักใบให้เรือเสียนะคะขออนุญาตค่ะ ไม่ได้อ่าอนุญาตชักใบเรือเสียนะคะแต่ค่าน้ำยำสมัยก่อนพี่คะหนูเคยเปิดโพสต์เวลาหนูโพสต์หนูโพสต์เรื่องน้ำยำถูกไหมคะหนูโพสต์เรื่องน้ำยำเวลาหนูขายหนูขายหนูโพสต์ในโพสต์ถูกไหมเวลาเบโพสต์ขายน้ำยำเนี่ยเบจะโพสต์ทาง Facebook แต่มันมันไปถึงไหนถึงไหนไม่รู้และเบียร์เคยโพสต์เพื่อจ่ายค่าน้ำยำค่ะเพราะฉะนั้นเบียร์มีเวลาในการจ่ายเรียบร้อยแล้วส่วนพี่จะมาโผล่ตอนนี้ไม่ทันแล้วค่ะ ไม่ทันแล้วค่ะคุณพี่ไปทวงที่อื่นค่ะ หรือไม่ก็ไปหาหลักฐานมานะคะหรือหาหลักฐานมาก็เท่านั้นแหละค่ะคือหาหลักฐานมาเท่านั้นแหละค่ะพี่เพราะว่า หนูได้ทำการโอนกลับไปหมดแล้วหนูมีกำหนดหนูให้ทนงทนายมาทำเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ รบกวนไป ไปไปทางอื่นก่อนค่ะ อ่ะค่ะโอเคกลับสู่การคุยของเราต่อ เรื่องอื่นไปบล็อกเหมือนเดิม พี่ส่งสลิปมาทางแชทไม่ทันแล้วพี่ผ่านไปชาติสองชาติแล้วหนูสั่งให้ทนายก็ทำเรียบร้อยแล้วค่ะ บายนะคะ เบียร์สตรองขึ้นเยอะแล้วค่ะ รีวิวการวางตะหลิวแล้วมาจับคอมหน่อย <laughs> อีดอก อย่าให้กูพูดเรื่องนี้ โง่มากค่ะ <laughs> โง่มากค่ะบอกกงกงบอกกงกงว่าอยู่ดีๆชีวิตแม่ค้าเนี่ยอีดอก อยู่กับทัพพียำอยู่กับกะละมังยำแล้วอยู่ดีๆหลับตาลืมตาหลับตาลืมตา มาอยู่กับคอมอย่างเงี้ย แล้วเป็นคนที่โง่กับเทคโนโลยีมากอะแล้วคิดว่าเบจะเก่งปะล่ะ
เมื่อคนนั้นกลับไปเขาต่างก็กลับเข้ามา เหมือนว่าตอนนี้เขาจะไม่สามารถเก็บความรู้สึกที่ซ่อนเอาไว้
ยากไหมเจ๊งงไหมตอนแรกมาทำคอมกูเปิดคอมกูยังเปิดไม่เป็นเลย นะ กูยังเปิดคอมไม่เป็นเลย <laughs> อีฉันเปิดคอมไม่เป็น มันค้างไงเจ๊เบียร์ อ๋อเบียร์เล่นกับ Wi-Fi ค่ะเบียร์เล่นกับ Wi-Fi ครับผม เน็ตมันเพิ่งหมดเมื่อกี้ที่รัก
ความจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านร้างหลังนี้กันแน่ วันต่อมา ร้างเมื่อวาน
แสดงว่ามันน่าจะไม่เต็มอะค่ะ
กับครอบครัวของคุณตามาตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว ค่ะ แต่ว่าเขาได้เล่าเรื่องที่น่าตกใจเรื่องหนึ่งของคุณตาที่บ้านร้างหลังนี้ให้ฟัง
เบื่อมากเลย
เขาเป็นกรรมสิทธิ์ของคุณตานะคะ แต่ทำไมตอนนั้นถึงบอกว่าไม่ใช่นะ
คอมเมนต์มาหน่อยค่ะ สัญญาณดีไหม คอมเมนต์ให้